ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วอย่างนี้ ไอ้คลิน มาเคลียร์กับกูเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมทำแบบนี้วะ ไม่เรียกกูเนี่ย
จะเอาดาบกาเล็กซี่ไปปาดคอมึง
โอ้ยคินเดินไปหาเอมิลี่แล้วจะทำอะไรทำอะไร เอมิลี่
เอมิลี่เราของเราแม่งยังเดินอยู่นี่อยู่เลย
แล้วทำไมกูต้องเจออีเวนต์อ้าวแล้วเอกเข้ามาอยู่ในฉากด้วย
นะ
เอาเอก
อะไรวะ อะไรเหรอเพื่อน
อะไรคินจะบอกอะไรเอมิลี่
ฮะ ทำไมเอมิลี่ต้องกระโดดด้วยวะ อ๋อนกเหรอ อ้าวเฮ้ยเอกอย่าฟันเอมิลี่ไม่
ใครอยู่ไหนบ้างวะ เฮีย
อ้าว เอกฆ่านกตาย ไม่นะ
เฮ้ย
โอ้เอกบังฉากกูหมดเลย
Come here
ไอ้ตัว
เอาคินทำเสร็จเอ
Come here
ก่อกวน
มิลี่
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น อย่า
ทำสำเร็จแล้ว
ทำไมมันไม่ลบเพื่อนออกจากฉาก cutscene วะ
คุยกับเพนนีก่อนเพนนีอยู่นี่สวัสดีจ้ะ Come here.